เด้อกลับสบายดีใ่พ่ปแเมพี่นงทุกคนมายินเขาขอทนเด้อมาเนี้ยจูทุกคนจเบิ่อขอทนหยุดมาเด้อมันกินซาจูน้ำม่ทุนรากันนี้เนียเลยทุกคนอันนี้เอามือจับเอาทุกคนเลยจะซับก็แจ้งาได้มันตายแล้วทุกคน

มา,มา,ม,ามาทิน้องทกมามาทุกคนใจมือจัองเจียไมหยมกหอยผักกนเยเห็ดผิดบ่ผิดชูดบ่อืม อันนี้ยก็แบบน,นี้เนาะจุกันแตงสิกอ้อยถูก่เนี่ยิ่หาวาแหอย่เนี่ยใส,ยบบส่เป็สดเลยเนะ អីល្អមិញអស់ទៅប៉ុណ្ណេះអស់អ៊ីចាមើលអាប់លោកអីរែណែហ្នឹងងោមលីគួនមើលដើរងោមលីមកមកទេណែ พักกันแล้วยางหัวดินทุกคนเลยเดี๋ยวคีนินได้ก่อนอืมเอาแบบสดนี่ับกันนหน้าใส่เนื้อนั่ทุกคนเ่ย,เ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 ยมามา

ทำยารือว่าผักกิ่เหือรือวาันเลืแล้วแต่คนเออทุกคนนี